นี่กระเป๋าย่ามของเรานะคะทำง่ายๆสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ กดมาดูต่อไปเลยทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ ไปดูกันเลยค่ะ ห้อยตรงติงตรงติง นี่ค่ะ นี่ไงสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำย่ามค่ะ หรือว่าเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆเลย สวยไหมเอ่ย เราก็จะมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะเตรียมอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ 1ก็คือเรามีริบบิ้นนะคะ ความยาวนะคะ 45 นะคะ 45 เซนนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เราต้องใช้นะคะ 1 มีไม้บรรทัด 2 คือกาวสองหน้านะคะ อย่างบาง 3 คือตัวช่วยของเรานะคะ ใครมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ คือสกอตเทปนะคะ แล้วก็มีตังไกรนะคะ แล้วก็มีกระดาษติดตรงนี้ <laughs> พอดีที่บ้านมีกระดาษนะคะ แบบเงาๆหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ เอามาตัดเลยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้ออะไรสวยๆงามๆ คือเราตกแต่งให้มันสวยได้นะคะ คือมีอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่เหรียญลงไปด้วยนะคะ เหรียญของเรา เหรียญจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ5 หรือว่าใครจะใส่เหรียญ10ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แบงค์ร้อยก็ได้ <laughs> แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว 45 เซนนะคะ แล้วก็เราจับพับครึ่งนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็มาตัดมุมนิดนึง เพื่อเราจะได้สอดง่ายๆนะคะ ตัดมุมค่ะ แล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ เราเห็นรอยพับไหมคะ เราทำสามเหลี่ยม แล้วก็ทาบที่รอยพับเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วจับลงมาค่ะ แล้วก็จับเส้นพลิกไปด้านหลัง แล้วก็พลิกมาด้านหน้าค่ะ จับปลายข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ และเราก็เอามาสอดตรงรูตรงนี้นะคะ เพื่อจะล็อกริบบิ้นค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะทำอย่างนี้3เส้นเลยนะคะ พอเราทำ3เส้นแล้วเนี่ย เราก็เอาจับเส้นแรกนะคะเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3นะคะ ทับเส้นที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะเราก็จะจับไขว้มาค่ะ ไขว้กันนะคะ แล้วก็ มาเริ่มขั้นต่อไปเลยนะคะ เส้นแรกนะคะคือ จะเป็นเส้นนี้นะคะที่เราไขว้มาแล้วนะคะแล้วก็จับไปด้านหลังค่ะ เราเน้นเส้นแรกก่อนนะคะ เราจับไปด้านหลัง สานเป็น อย่างนี้เลยนะคะ <coughs> แล้วก็เส้นที่2นะคะ เส้นที่2คือเส้นนี้นะคะ ตอนแรกไขว้ไปด้านหลังแล้วตอนนี้เส้นที่2ไขว้มาด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็สลับกันเลยค่ะ เราจับ เส้นที่3นะคะเราไขว้ไปด้านหลัง แล้วก็ขึ้นมา สลับง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เราก็ดึงให้เขากระชับค่ะ จับให้เขาเป็นรูปเป็นทรงนะคะ เป็นรูปทรงกรวยนะคะ นี่อย่างนี้ค่ะ พอเราจับเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยติดกันอะเป็นเพราะอะไรเอ่ย เส้นไหนเอ่ย พอเราจับได้เป็นรูปทรงกลวยอย่างนี้ รอบแรกแล้วนะคะ เรามาทำรอบที่2กันเลยนะคะ เส้นแรก นะคะเราไขว้ไปด้านหลัง สลับเลยค่ะเราเน้นเส้นแรกก่อนนะคะ เส้นแรกค่ะ เส้นที่2คือขึ้นมาด้านหน้านะคะ ขึ้นมาด้านหน้า จับ เส้นที่3ไขว้ไปด้านหลัง นะคะ จำง่ายๆเลยเราจำเส้นแรกเลยนะคะว่าขึ้นลงขึ้นลงกันยังไงนะคะแล้วก็ดึงให้เขากระชับค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ และขั้นต่อไปนะคะ คือเราเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราใส่เหรียญลงไปเลยค่ะ หยิบเหรียญมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคล็ดลับของเรานะคะ ที่เราจะทำง่ายนะคะ นี่เราทำแค่2รอบเองนะคะ แล้วก็บีบ ทับมา ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้ว เห็นไหมคะ และตอนนี้เราก็จะสอดเก็บเลยนะคะ เราเอาเส้นไหนก่อนก็ได้ เส้นที่2นะคะ เขาก็จะเสียบตรงข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็จะโผล่ตรงกลาง โผล่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสียบ อีก แล้วก็เส้นต่อไปค่ะ และพอเรา ทำด้านหนึ่งแล้วเรากลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เสียบเลยค่ะ เส้นแรกเอาเส้นนี้ก่อนก็ได้นะคะ เสียบให้เขา เป็นตารางเลยนะคะ เพราะมันเป็นตารางเลย เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3เขาจะหลบไปนิดนึงเราก็จับ2เส้นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ใส่ ไปเลยค่ะ และเราก็จับให้เขากระชับ นะคะ แต่อย่าดึงตึงนะคะ ก็จะกลายเป็นรูปปลา นะคะ เราก็ พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะเก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ เก็บริบบิ้นนะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้เขาจะได้ อยู่ตัวด้วยนะคะ ไม่อ่อนปวกเปียก กระเป๋าเราจะได้สวยค่ะ พลิกมาเราจะทำด้านนี้ต่อเลยนะคะ สองเส้นนี้เอาขึ้นมาค่ะ ถ้าเกิดใครยังทำไม่เป็นก็ตัด60เซนก่อนก็ได้นะคะ พอเราทำเสร็จแล้ว เราดึงให้เขากระชับแต่อย่าดึงตึงนะคะ เขาก็จะได้เป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมแล้ว ตัดค่ะ ส่วนเกินนะคะ พอเราตัดแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าแป้นจะมาทำเป็นกระเป๋าอีกรอบนึงนะคะ แป้นก็จะตัด ทำหูหิ้วนะคะ แป้นจะตัดประมาณสัก10เซนนะคะ10เซนนะคะ เสร็จแล้วใช้กาวสองหน้าค่ะ แปะสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วดึงค่ะ เหลือแต่กาวนะคะ ก็จะมีรอยกาวสองหน้าแล้ว เห็นไหมคะ และเราก็จะเสียบไปเลยนะคะ เสียบ แล้วก็จับ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่งค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแล้ว แต่ว่าแป้นจะติดลายไปนิดนึง แป้นมีกระดาษ อย่างนี้นะคะ และแป้นก็จะตัด เป็นรูปวงกลม หรือว่าใครจะตัดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มันไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ <laughs> เสร็จแล้วแป้นจะใช้กาวสองหน้านะคะ ตัดไปนิดนึงค่ะ แล้วติด แล้วก็จะดึงกระดาษออกนะคะ แล้วก็จะติดตรงกลางเลยค่ะ วิ ลืมไป มันเป็นดองดาน เป็นตองดาน แก้ไข แก้ไขค่ะ แก้ไข กระดาษออก ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เอาใหม่ หลุดไหมเอ่ย ไม่หลุดเนาะ ไม่หลุดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เป็นไงคะ กระเป๋าทำง่ายไหมเอ่ย ถ้าเกิดใครทำได้นะคะ กดมาบอกเป็นด้วยนะคะ คือสายเราอะใช้กาวสองหน้า ติดลงไป พอดีเป็นตัดคลิปไปหายไปนิดนึง แล้วก็ติด แล้วก็เสียบลงไปค่ะ แค่นี้เอง เป็นไงคะ กระเป๋าย่ามของเราสวยไหมเอ่ย ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ ไปให้เพื่อนๆคนอื่นเขาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ